อันนี้คือของดีที่ทางเพิ่มพูลทรัพย์ฟาร์มฝากไปให้พี่น้องเกษตรกร
ทำไว้ ครับ
คือตัวนี้คืออะไรนะพี่
อันนี้คือเป็นน้ำหมักครับ
น้ำหมัก
น้ำหมักจากลูกยอสุกบอระเพ็ด แล้วก็หนอนไตหยาก
ครับ
กากน้ำตาลแล้วก็เกลือ
ครับ
เพื่อที่ให้แพะกินจะได้เจริญอาหารกินเก่ง
อ๋อ
แพะที่สู้ผอมก็กรอก สักตัวละสิบซีซีสิบอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งกรอกอาทิตย์ละครั้งละครั้งเนี่ยเดี๋ยว
ครับ
ก็ลองลองดูว่ามันจะอาการจะดีขึ้นไหม
ครับผม
เพราะว่าตัวนี้ก็ไม่มีผลอะไรไม่มี เป็นพิษเป็นภัยอะไรครับ เป็นเหมือนเป็นยาบำรุงเลือดบำรุงร่างกาย
ครับ
ให้กับแพะได้
อ๋อ ครับผม วันนี้ ได้ของดีไปฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับ
มื้อนี้มามาที่เพิ่มพูลทรัพย์ฟาร์มอีกรอบนึงครับ เป็น อี พี สอง แพะกำลังลงกินหญ้าในแปลงครับ อ๋อ นี่มาอีกรอบสองอีกสวัสดีครับพี่ มาที่เพิ่มพูลทรัพย์ฟาร์ม รอบที่สองครับ เป็น อี พี สอง วันนี้มา
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
<laughs> มาแบบไม่ได้นัดหมาย <laughs> แอบมา
ครับ มาไม่รู้ตัว
มาไม่รู้ตัวแอบมาดู อ่า กิจวัตรประจำวันของฟาร์มนะครับ เนี่ยแหละครับ เพิ่มพูลทรัพย์ฟาร์มครับ เป็นฟาร์มเลี้ยงแพะแบบปล่อยทุ่งด้วยใช่ไหมพี่
ก็เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกึ่งไล่ทุ่งครับ
เหมือนกึ่งไร่ทุ่ง
แต่ว่าไม่ได้ไล่ไปไหนเราอยู่ในพื้นที่เรานี่แหละ
ครับ อยู่ในพื้นที่นะพี่นะ
ครับ ก็กินกระถินตัดกระถินให้กินแล้วก็ตอนบ่ายก็จะปล่อยเลี้ยงที่พื้นที่เรานี่แหละ
ครับ อืม
ก็ ตอนนี้แพะจะ เป็นลูกอ่อนจะดูซุบๆดูไม่ค่อยสวย
ครับ
แล้วก็ที่ผอมอย่างอย่างเนี้ยครับเนี่ย อย่างนี้ก็เพิ่งพากลูกไปได้อาทิตย์หนึ่ง
อืมตัวนี้เหรอพี่
ครับ มีหลายตัวมีร่วมสามสิบตัวที่นู่นลูกเขาอยู่คอกโน้นนะครับเนาะ
อ๋อ
พากลูกไปสามสิบเกือบสี่สิบตัว
เนี่ยครับ
แล้วก็มีออกใหม่อีก ประมาณสามสิบแม่ยี่สิบกว่าแม่ได้ลูกมาห้าสิบตัวได้
อ๋อ
กับเพิ่งออกได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งถึงครึ่งเดือนเนี่ย
อ๋อลูกตอนนี้ลูกใหม่ ห้าสิบตัวเลยเหรอพี่โดยประมาณ
ครับก็ประมาณนั้นแหละครับ
โอ้โหเนี่ยครับดูแปลงหญ้าของทางเพิ่มพูนทรัพย์ฟาร์มครับของ
เดี๋ยวผมขออนุญาต
ครับ เนี่ยครับเป็นการ จัดการฟาร์มที่ดีครับคือนอกจากให้ถินให้กฐินแล้วก็มีแปลงหญ้าไว้รองรับครับทางฟาร์มของพี่ชีพ ที่เพิ่มพูนทรัพย์ฟาร์มครับ เป็นเกษตรกรอีกท่านที่ทำการ จัดการระบบฟาร์มคือ แยกขุน พ่อแม่พันธุ์เพื่อป้อนสู่ตลาดนะครับ คือแนวทางนี้เป็นแนวทางที่เกษตรกรหลายๆท่านได้นำมาใช้ในฟาร์มของตัวเองเพื่อ อความเจริญสมบูรณ์การเติบโต ของลูกแพะที่เกิดใหม่จะได้ สมบูรณ์เท่าๆเทียมกันนะครับ การดูแลเรื่อง โรคภัยเรื่อง <coughs> สุขภาพต่างๆจะได้ง่ายครับ เกษตรกร ที่เข้ามารับชมช่องคนอุดรพลัดถิ่น ท่านไหนที่สนใจ นำแนวทางนำระบบการจัดการฟาร์มที่แยกขุน ภาคนมแม่ตอน สามเดือน ก็นำไปปรับใช้ได้ครับเพื่อ สองเดือนครึ่งถึงสามเดือนเหรอพี่ นี่คือถ้าเรานำแยกไปขุนอย่างนี้ อ่า มันจะมีผลดียังไงบ้างพี่
อ๋อ มันก็คือว่า อายุมันจะไม่เท่ากันเลย ถ้าเพราะว่าอย่างสมมติว่า เราทำรุ่นเงี้ย รุ่นนี้มันออก ชุดเนี้ยมันออกประมาณยี่สิบแม่เนี่ย
ครับ
เราพากตอนอายุสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนเราเอาไปทีเดียวเลย
ครับ อืม
บางตัวมันก็มีสองเดือนครึ่ง อะไรเงี้ย เราก็จะมัวไปทีละตัว เดี๋ยวมันไม่นั่นกัน เอาไปทีเดียวเลย
อืม
ก็ มันก็จะผลดีก็คือว่าหนึ่งแม่จะฟื้นตัวเร็ว
ครับ
แล้วถ้ายังไม่ ยังไม่แสดงสัตว์ คือยังไม่เป็นสัตว์ มันก็พอเนี่ยสมมติว่าภาคเนี่ยผมผมภาคมาอาทิตย์หนึ่ง เริ่มทับกันไปหลายตัวแล้วที่ที่ยังไม่เป็น
อืม
ที่ยังไม่เป็นสัตว์
ครับ
แต่บางตัวมันเป็นสัตว์ก่อนภาคก็มี
อืม
แต่ถ้ายังไม่เป็นสัตว์ มันก็จะ แสดงสัตว์จะเป็นสัตว์
ครับ
คือ เนี่ยกำลังทับอยู่อย่างโน่นๆกำลังเดินตามกำลังนั่นอยู่
อืม คือการแยกไปขุนนี่ลูกระหว่างสองเดือนครึ่งกับสามเดือนครึ่งก็จะเจริญเติบโตได้
แล้วก็ มันมันก็
พร้อม
แม่มันก็จะเป็นสัตว์พร้อมกัน ถ้ายังไม่เป็นสัตว์ก็ตอนนี้ก็ลูกมันก็จะออกก็จะออกพร้อมกันเลย
ครับ
มันก็เหมือนขายก็จะขายได้
อืม
สมมติว่าอย่างชุดเนี้ยประมาณสี่สิบตัวเงี้ยผมก็จะมีลูกขายเลยชุดสี่สิบตัว
อืม
แล้วอย่างลูกรุ่นเล็กๆเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็จะพากพร้อมๆกันเนี่ยเพราะอายุมันก็ต่างกันไม่เกินครึ่งเดือน
ครับ
ก็มีอยู่ประมาณห้าสิบตัวที่วิ่งกันตัวต้นน้อยๆแล้วอยู่บนคอกมั่งเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เดี๋ยวพอสักได้กำหนดภาคก็อายุสองอย่างน้อยสองเดือนครึ่ง แล้วก็อายุมากสามเดือนก็จะพากไปพร้อมกันเลย
ครับ
ก็คือผลดีก็แม่ก็จะฟื้นตัวเร็ว
อืม
ลูกก็จะสมบูรณ์เราก็จะไปขุน มันก็จะโตไว
ที่ขุนไว้รองรับตลาด
ก็จะสวยงาม ครับก็
พ่อพ่อแม่พันธุ์มีมีไหมพี่ตอนนี้
มีทั้งแม่พันธุ์ทั้งพ่อพันธุ์
แม่พันธุ์มีจำหน่ายไหมพี่ตอนนี้
ก็มีเขามาจองไว้ก็เป็นสิบแล้วครับ
อ๋อเป็นสิบแล้วที่เหลือก็มีอีก
ที่เหลือก็มีแต่ว่าก็กะว่าจะเก็บไว้ แต่ก็ยังมีคนมาเซิร์ฟเซิร์ฟขอจองไว้บ้างแล้ว <laughs> มาขอแบ่ง
นี่ครับ ถ้าใครอยากจะขอแบ่งพี่ชีพนะครับ โทรมาบ่อยๆครับ เดี๋ยวใจอ่อนครับนี่ เกษตรกรมือใหม่
ทางโน้นอยู่อยู่โน่นนะกำลังเพิ่งยังไม่ถึงสามเดือนดี
ครับ อืม
นั่นแหละครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตกมาสองวันพอดีมันก็ที่จะแย่ๆหน่อย
อืม ครับ
ก็จะเดินเดินกันหน่อย แล้วแพะก็ประมาณนี้เนี่ยคือว่ายังไม่อ้วนมาก เพราะแพะเพิ่งพากนมเอาลูกออกไป
ครับ
พอแพะถ้าเกิดสองเดือน ลูกสองเดือนสองเดือนครึ่ง ถ้าลูกกินนมอยู่เนี่ยแม่จะจะผอมจะซูบหน่อย เพราะว่าลูกตัวโต
ครับ
เพราะว่ากินนมเยอะ
ครับ
ครับ
อ่า เรื่องแม่พันธุ์อ่ะพี่ ที่นี่เราปล่อยในขั้นต่ำราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่พี่
ก็มีก็หกพันถึงหมื่นขึ้นนะครับ
อืม เพราะว่า
ครับ แล้วแต่ความสวยแล้วแต่เลือดไอระดับเลือดด้วยครับ
ครับ ครับ นี่ครับเกษตรกรที่ฝาก
อืม
อ่า ทางคนอุดรพลัดถิ่นมาถามเจ้าของฟาร์มแต่ละที่นะครับว่า อ่า ลองสอบถามเรื่องราคาแม่พันธุ์เผื่อจะได้ไปคำนวณต้นทุนราคา
ครับได้ครับมัน
ที่จะได้ไปลงมือ
ก็อยู่ที่ความสวยแล้วก็เลือดอยู่ที่อายุ
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็อยู่ที่เลือดว่าจะอยู่ที่ชั้นเลือดสูงมากๆก็หมื่นกว่าครับ
ครับ
หมื่นหมื่นกว่า
ครับ
ครับ
คือที่ที่ฟาร์มของ อ่า เพิ่มพูนทรัพย์ฟาร์มนี่มีพ่อเลือดดี
ครับผมใช้พ่อเลือดร้อยครับนน
คือ พ่อเลือดร้อยนะครับ
อันนั้นอันนั้นก็นี่อย่างอย่างตัวนี้ก็มาจากวอลดมซับฟาร์มแปดริ้วครับ ที่กำลังไล่ทับแม่พันธุ์ที่เพิ่งพากไปได้อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ อ๋อ ตัวแม่พันธุ์ตัวนี้ที่ อ่าพ่อพันธุ์กำลังไล่ทับนี่คือเพิ่งภาค
ครับ เพิ่งพากลูกได้อาทิตย์หนึ่ง
ไป อืม
คือบางตัวชุดเดียวกัน บางตัวเป็นก่อนที่พากลูก
อ๋อ
ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็พ่อพันธุ์อีกตัวอยู่คอกที่เคยถ่ายอยู่คอกโน้น
ครับ
ครับ ตอนนี้ว่าเดี๋ยว ผมจะสร้างโรงเรือนอีกหลังหนึ่งเพื่อที่จะคัดแยกให้ เป็นสัดส่วนว่าแม่พันธุ์ชุดนี้อยู่พ่อพันธุ์ตัวนี้ แล้วก็แม่พันธุ์ชุดนี้อยู่พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ครับ ก็จะแบ่งโซนกัน
อ่า ที่นี่พิกัดเผื่อมีเกษตรกรเข้ามาดูในฟาร์มเข้ามาดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พิกัดอยู่ตรงไหนนะพี่
อยู่ ถ้านั่นจับ จี พี เอส มาก็จับที่ตำบลห้วยชันก่อนเลยได้ครับ
ตำบลห้วยชัน
ครับ ตำบลห้วยชัน อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีครับ
ครับผมเบอร์โทรพี่
แต่ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า
ครับผม
ครับ
นี่เป็นเบอร์โทรของอ่าพี่ชีพเจ้าของฟาร์มที่เกษตรกรสามารถโทรมาติดต่อสอบถามหรือว่า
ครับ ครับ ถ้าไม่ซื้อก็โทรมาถามเรื่องแพะเจ็บป่วยอะไรก็ได้ถ้า
ขอคำแนะนำ ครับ
แนะนำได้ก็จะแนะนำให้ครับ เพราะว่าก็เพิ่งเลี้ยงมาได้สี่ปี
ครับ ครับผม
ครับ ก็แต่ก็อันไหนที่รู้ก็จะแนะนำให้ครับ
ครับ นี่ครับอ่าไม่ไม่มาซื้อไม่ว่ากันคือจะมาติดต่อสอบถามหรือว่าอ่าปรึกษาหรือว่ามาเที่ยวชมทางเพิ่มพูนทรัพย์ฟาร์มก็ยินดี
ครับมาเที่ยวชมได้ครับ ครับ ครับ
เนื้อที่นี่ครับกว้างขวางแล้วก็
เนื้อที่สิบสองไร่ครับที่ตรงนี้
เนี่ยครับ
ก็เอาเป็นแหล่งอาหารให้ แม่พันธุ์ ตอนนี้แม่พันธุ์อยู่ระดับแปดสิบแม่
อืมแม่พันธุ์แปดสิบแม่เหรอพี่
ครับ แล้วลูกเล็ก เก้าสิบตัวทั้งหมด
อืมเนี่ยครับ
เพราะว่าสาม สามเดือนชุดสองเดือนครึ่งถึงสามเดือน มีอยู่สามสิบหกตัว
อืม
แล้วก็เพิ่งออกชุดหลังนี่ห้าสิบตัว
ครับ
ครับ เราก็วางแผนไว้ว่า จะ ให้มีแม่พันธุ์ร้อยแม่ครับ
อืม
เพื่อที่จะให้ เพราะเรามีพ่อพันธุ์สองตัว
ครับ
ครับ สายวออุดมทรัพย์ฟาร์มของนายกวสันต์นายกสมาคมแพะแกะแห่งประเทศไทย
ครับ
ตัวหนึ่ง แล้วก็ จากสาย เจ เค พนมแล้นตัวหนึ่ง
อืม อืม
ครับ
นี่คือได้พ่อพันธุ์เลือดดี
ครับ
มา
พอเราเน้นพ่อพันธุ์เลือดร้อย
คุมฝูงเลย ครับ
ครับ แล้วก็เน้นสายพันธุ์ที่ฟาร์มดีๆมาครับ
ครับ นี่ครับ ถ้าได้พ่อพันธุ์ดี นี่ครับผลผลิตคือ สังเกตอ่าลูกแพะแม่แพะในฟาร์มนี่จะมีสุขภาพก็ดีนะครับ แล้วก็สีนี่เป็นแนวเดียวกันเลย
ครับ
ได้เลือดพ่อทั้งนั้น
ครับ
เนี่ยครับ เป็น
ตอนนี้ก็มีที่ ผมพอดีเขา แบ่งขายเขาแบบ เขาขายแล้วก็เลย ซื้อมา
อืม
ซื้อเข้ามา ก็จะมีลูกติดมาอาจจะมีสีแดงบ้าง ด่างบ้างแต่เราไม่เป็นไรตรงนั้นเดี๋ยวเราก็ ถ้าเป็นตัวเมียเราก็เก็บถ้าไม่มีคนซื้อเราก็เก็บทำแม่พันธุ์ได้ของเราแม่พันธุ์สีดำสีแดงลูกออกมาขาวหัวแดงหมดครับ
ครับ
แต่ว่าตัวผู้เราก็ขาย
อืม
ช่างโลไปถ้าสีดำสีแดงอะไร
อืม
ครับ
คือ สีไหนก็ไม่เป็นผลคือผลคือมีพ่อเลือดดี มันจะเป็นได้สายเลือดพ่อนะซะส่วนใหญ่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าจะ
อืม
พอพ่อเลือดร้อยยังไงก็ออกมาขาวหัวแดงหมดครับ
ครับ อืม นี่ครับ ซึ่งเกษตรกรหลาย ๆ ท่านก็ อ่า กังวลเรื่อง อ่า แม่พันธุ์ คือบางคนมือใหม่ยังไม่รู้เลยว่า ได้แพะสีมา หรือว่าเป็น สีดำสีอะไรมา อยากได้ อ่า ขาวหัวแดง จะทำยังไง ก็
ก็ก็คือ ซื้อพ่อพันธุ์เลือดร้อยตัวเดียวครับ
อืม
จบเลยครับเพราะมือใหม่ก็ เลี้ยงลูกผสมเนี่ยครับจะเป็นขอให้เป็นไซส์ใหญ่ๆ
อืม
คือโครงสร้างใหญ่ๆ
ครับ
แล้วก็คือถ้าเรามีพ่อเลือดร้อย สายพันธุ์ดีๆคือ
ครับ
ยังไงลูกออกมาก็ต้องขาวหัวแดงครับ
ครับ อืม ครับผม วันนี้เดี๋ยวผมขอบคุณพี่ชีพ
อ๋อ
ทางเพิ่มพูลทรัพย์ฟาร์มก่อนครับ
ครับ
พี่ชีพเดี๋ยวจะได้ไปต้อนแพะไปไกลโน่นแล้ว
อ๋อ ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวก็อยู่เราต้องกลับมาครับ
ครับผมเดี๋ยวให้พี่ชีพไปต้อนแพะก่อนสักครู่ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวทางคนอุดรพลัดถิ่นมาสัมภาษณ์พี่ชีพเพิ่มเติมวันนี้มาแบบไม่ได้นัดหมาย
ครับ
<laughs> เข้ามาแบบจู่โจม
ได้สักครู่ ครับสักครู่สักครู่
<laughs> ครับผมสักครู่ครับครับพี่
ครับครับ
นี่ครับเป็น คอกที่ทางฟาร์ม แยกออกมาขุนต่างหากครับ ประมาณ สามสิบสี่สิบ ตัวครับที่ขุนไว้รองรับ ตลาดรองรับเกษตรกรผู้ที่สนใจครับ อ๋อตัวตัวนี้คอกนี้คือ
ครับ
เอา แยกมาขุนใช่ไหมพี่
ครับอันนี้คือแยกแยกนมยานมแม่มาคือแยกแม่มา
ครับ อืม
อย่างที่บอกนะคือแม่ก็จะได้ พักตัวแล้วจะได้ฟื้นตัวเร็วหลังจากที่ลูกกินนมโสมมาบางตัวโสมเพราะถ้าลูกแฝดแม่จะโสมหน่อยแต่ในพอเราถ้าเราพาก
อืม ครับ
คือพากลูกมาก็เดี๋ยวก็ฟื้นตัว
ครับ
แล้วถ้าตัวไหนที่ยังไม่เป็นสัตว์ก็ เริ่มเป็นสัตว์พอเราพากมาเนี่ยพากมาห้าวันไม่ใช่เจ็ด
ครับ อืม
ประมาณห้าวันแม่ก็เริ่มเป็นสัตว์กันมาสองวันสามวันแล้ว
อืม
ครับก็ทับไล่ทับมาจะ ใกล้จะสิบตัวแล้วบ้างเนี่ย
อ่าชุดชุดนี้
สำหรับ
อายุกี่เดือนเราจะปล่อยให้เกษตรกรที่สนใจ
ครับ
มามาจับจองมาซื้อไปเลี้ยงได้พี่
ถ้า ถ้าตัวผู้ก็ประมาณสี่เดือนนะครับ
สี่เดือนนะ
ครับไม่เกินสี่เดือนสามเดือนครึ่งสี่เดือน
ครับ
ถ้าตัวเมียก็ ก็อยู่ที่สี่เดือนครึ่งครับ
อืม
ก็คือว่าแล้วแต่แต่ส่วนมากต่อไปว่าจะปล่อยที่หกเดือนนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าสี่เดือนนี่มันมันแพะยังไม่ยังไม่เรียกเนื้อครับยังยังดูเป็นลูกแพะเล็กจัด
ครับ ครับ
แล้วการที่เราขายก็พูดตรงๆเราก็พอบอกราคาแพงไปตามตามเนื้อผ้าของเราเพราะว่าพ่อเราเป็นเลือดร้อยเงี้ย
ครับ
เขาก็จะว่าของเราแพง
ครับ
แต่ว่าแพะตอนเล็กมันยังเนื้อยังไม่มา
ครับ
คือยังไม่เห็นเนื้อแต่ถ้าแพะประมาณห้าเดือนหกเดือนเนี่ยมันจะมีเขาเรียกมีเนื้อมีหนังมันจะเห็นรูปร่างแล้วจะดูสวย
ครับ ครับ อืม
มันก็จะสมน้ำสมเนื้อกับราคา
ครับ
ครับตรงนั้นเพราะว่าถ้าเราขายลูกเล็กจัดที่จริงมันก็ไม่แพงหรอกแต่เกษตรกรดูว่าตัวมันเล็กแล้วมันแพงแต่ถ้าเอาไปเลี้ยงอีกสักเดือนสองเดือนเดี๋ยวมันก็ตอนที่ผมขายไปชุดตอนนี้อยู่ที่เขาแก้วนมโทครับ
อืม ครับ
เมื่อสองวันก็ไปเที่ยวมาตอนนี้ได้ประมาณ แปดเก้า เดือนแล้วครับ
อืม
ก็เริ่มเริ่มปล่อยให้ทับแล้วสวยมากครับใหม่ๆก็ธกสเพราะเขาใช้เงินธกสเงินกลุ่ม
ครับ
ซื้อธกสบอกซื้อแพะแพงตัวเล็ก
ครับ
ซื้อราคาแพงราคาสูง
ครับ
แต่มาตอนหลังมาดูบอกโอ้โหแพะสวยมากไม่พูดถึงเรื่องราคาแพงเลย
ครับ
ครับคือเราอยากให้ดูแพะตอนประมาณหกเดือนขึ้นนะครับ
คือ อืม
เพราะว่าถ้าดูอย่างเล็กๆอย่างเงี้ยยังยังไม่ยังไม่รู้หรอกครับ
ยัง ยังมองไม่เห็นเนื้อยังมองไม่เห็น
ครับยังมองไม่เห็นเนื้อเพราะว่ามันยังก็พูดง่ายๆยังเด็กจัด
ยังเป็นลูกแพะอยู่นะ
ครับยังเป็นลูกแพะยังยังไม่คือ
ช่วงฝนถี่ๆเมื่อกี้มี มีโรคภัยมากวนใจไหมพี่
ก็ก็มีครับเพราะว่าตั้งแต่เลี้ยงมาสี่ปีก็มีปีนี้ที่สูญเสียไปประมาณ สี่ห้า ตัว
อืม
สูญเสียแม่แพะไปสองตัวคือเป็นไข้
ครับ
เราก็ดูแลสุดความสามารถแล้วก็คือก็เอาไม่อยู่
ครับ อืม
แล้วก็ลูกแพะสองตัวก็อันนั้นคือว่าที่สูญเสียนอกจากนั้นก็เป็นธรรมดาที่ท้องเสียบ้างอะไรบ้างก็เราก็รักษาเอาอยู่
ครับ อืม
ครับก็มีท้องเสียลูกแพะจะท้องเสียเยอะ
ครับ
หน้าฝนเพราะว่าดินเปียกเละเทะมันลูกแพะไปเลียดินเลียอะไรมันมีเชื้อโรคมีแบคทีเรียอะไรต่ออะไรทำให้ท้องเสียเราก็รักษาก็เอาอยู่ครับเพราะเรามีตัวยาที่ดูแลอยู่พอเราเห็นแล้วฉีดก็หายเลย
ครับ ครับ อืม
ครับ
ตัวนี้คือทางพี่ชีพปล่อยให้กินกระถินกับหญ้าอย่างเดียวใช่
อันนี้ที่หย่ามานี่กินกระถินกับหัวอาหารอาหารข้นครับแต่อาหารข้นนี่เราให้
อ๋อให้อาหารข้น
วันหนึ่งตัวหนึ่งน่าจะอยู่ที่ประมาณขีดหนึ่งไม่เกินสองขีด
ครับ
เพราะผมให้ประมาณหกเจ็ดโลต่อวัน
อืม
แพะสามสิบห้าตัว
แพะสามสิบห้าตัว
ครับ
เนี่ยครับ
ก็อยู่ที่ประมาณหกโล
ครับ
เจ็ดโล เพราะว่าเราจะให้เน้นกระถิน
ครับ
ครับ
อืม
ถึงถึงบอกนะครับว่าดูตัวเล็กๆอย่างเงี้ยสิบห้าถึงยี่สิบโลครับเพราะว่าถ้าเรามาดูตัวไม่ได้ครับ
เนี่ยครับ
ถ้าแต่ถ้าน้ำหนักได้
อืม
ของเราเราน้ำหนักได้ เพราะว่าแล้วตอนนี้แพะจะสูบมาหน่อยเพราะหย่ามาห้าวัน
อืม
ภาคนมแม่มาห้าวันจะร้องจะไม่ค่อยกินมาสองสามวันจะไม่ค่อยกินอะไร
ครับ ครับ
นี่เพิ่งจะเริ่มกินมาสองวันครับ อันนี้กระถินนี่เอามาหอบใหญ่ๆ กินไม่เกินน่าจะอยู่ประมาณสิบนาทีครับ หมด
นี่นะครับ
ครับ เนี่ยเอามาเต็มร้านเนี่ยครับ
อืม
กินน่าจะประมาณสิบนาทีก็หมด
อืม
พอตอนนี้ก็ให้กินทั้งวันทั้งคืนเลยกระถิน
ครับ
กลางคืนก็เอาทำที่ไว้ให้กินข้างบน
อ๋อ เอา เอาให้กินข้างบนด้วยนะพี่
ครับ ครับเพื่อที่จะได้ฟื้นตัวเร็ว จะได้สมบูรณ์เร็ว
ครับ
เพราะว่ากระถินตอนนี้มีเยอะเราก็ประหยัดอาหารข้นไปได้
อืม กฐินมีเยอะนะพี่ตอนนี้
ครับ เขาเราก็เน้นกระถิน เพราะกระถินมันก็สุดยอดของโปรตีนอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อืม นี่เป็นการลดต้นทุนค่าอาหารลด
ครับ
อ่า ค่าใช้จ่ายในฟาร์มเนาะพี่เนาะ
ครับผม ก็เราก็ให้ครับ แต่เราก็ให้แค่อย่างมากก็ตัวหนึ่งไม่เกินสองขีดครับ
ครับ
ต่อวัน
อืม เนี่ยครับ เป็น อ่า วิธีการจัดการฟาร์ม เป็นวิธีการเลี้ยงที่เจ้าของฟาร์มได้นำมาแบ่งปัน นำมาให้พี่น้องเกษตรกรผู้ที่ อ่า สนใจในอาชีพการเลี้ยงแพะ หรือว่าพี่น้องเกษตรกรที่จะเข้ามาเยี่ยมเยือน เข้ามาสอบถามได้ที่ฟาร์มก็มาที่ อ่า อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี
ครับ
หรือติดต่อสอบถามก่อนเดินทางมาก็ได้ครับตามเบอร์โทรที่ให้ไป
ใช่ครับ ที่จริงมันจับ จี พี เอส จับชื่อหมู่บ้านเลยได้ครับ
ครับ
บ้านตาลตะแก้ว หมู่เก้า
อืม
ตำบลห้วยชันนี่แหละครับ
อ๋อครับ
มันก็จะมาอยู่ที่ใกล้ๆตรงนี้
ครับ
อยู่ตรงนี้ได้เลย
จับมาถึงบ้านตาลตะแก้วแล้วก็ค่อยโทรมาครับผม
ครับ ครับก็ได้ หรือแต่ถ้าจะให้ดีโทรมาก่อนนะดีจะได้บอกรายละเอียดได้ครับ
ครับผม ครับ นี่ครับมาศึกษามาดูครับ วิธีการเลี้ยงวิธีการจัดการพี่เนาะ
พอมันมีรายได้เหลือรายได้จากแพะมาแล้วเราเอามาใช้ชีวิตประจำวันบ้างแล้วเหลือก็พอที่พอเหลือไปทำโรงเรือนได้เราก็แบ่งไปทำได้
ครับ
เพื่อไม่ให้เดือดร้อนนะครับ
ครับผม
ครับ เพื่อไม่ให้มีรายได้เราให้เดือดร้อนเรื่องรายได้เรื่องใช้จ่ายของเรา
ครับผม นี่ครับเป็นข้อคิดดีๆ เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ครับ ฝากเกษตรกรทุกท่านครับที่เข้ามาชมนำไปปรับปรุงนำไปปรับใช้ครับ วันนี้คนอุดรพลัดถิ่นขอขอบคุณพี่ชีพมากๆครับกับ
ครับ
ขอบคุณครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพิ่มพูนทรัพย์ฟาร์มหรือว่าจับ
ก็อยาก
จี พี เอส มาเลย
อยากจะฝาก
ครับผม
อยากจะย้ำฝากเกษตรกรมือใหม่อีกนิดนึงนะครับ
ครับ
คือว่าเลี้ยงลูกผสมนี่แหละครับ ไม่ต้องไปเน้นอะไรครับ มันจะเป็น ตัวด่างตัวแดงตัว ขาวหัวแดงอะไรอย่างเงี้ยหรือตัวขาวเราไม่ต้องไปสนใจอะไรครับถ้าเราเพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับ
ครับ
ขอดูให้ดูโครงสร้าง ให้โครงสร้างดีหน่อยคือใหญ่และยาว คือไม่ต้องเรื่องสีเราไม่ต้องไปเน้นครับ
ครับ
เราไปเน้นที่พ่อพันธุ์ครับผมเน้นว่าเราเน้นที่พ่อพันธุ์ครับ
อืม พอเลี้ยง
หาซื้อพ่อเลือดร้อยครับ
ครับ
มาคุมฝูงครับ
อืม
เริ่มเริ่มต้นเลยก็ขอให้เน้นเป็นพ่อเลือดร้อยครับ
ครับ
จะแพงหน่อยจะเสียเงินเยอะหน่อย แต่มันคุ้มครับ
อืม
ถ้าเราใช้แม่ลูกผสมแล้วมาใช้พ่อลูกผสม มันก็ จะเป็นอยู่งั้นถ้าเราใช้พ่อเลือดร้อยนี่ยังไงก็ไม่เสียเวลาไม่เสียโอกาสแน่ครับขอฝากมือใหม่ไว้ครับ
อืม ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณอีกทีพี่
ครับครับผมครับ
ขอบคุณอีกครั้ง กับข้อมูลดีๆ
ครับ
โทรสอบถามปรึกษาได้
ครับได้ครับ
อ่าทุกวันเนาะพี่เนาะ
ครับได้ครับได้ครับ
ครับผมมาดูมาเยี่ยมชมฟาร์มได้ทุกวัน
ได้ครับ
วันนี้เป็น อี พี สอง ก็ได้ข้อมูลดีๆ ได้ความรู้ดีๆ
<laughs> ครับผม
ครับผม วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูลูกแพะเกิดใหม่
ครับ อ๋อ มา มาแล้วเนี่ย
นี่ครับของเฮียไอสายของเฮียหมู สาย เจ เค เฮียหมู
นี่พ่อของสาย
แต่ตอน
เจ เค ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่เป็นเลือดร้อยเนี่ยครับ
อันนี้ อันนี้จะซุบๆหน่อยเพราะเพิ่งหยุด ทับมาได้สักอาทิตย์หนึ่ง
อืม
แล้วพ่อพันธุ์เราไม่อยากให้อ้วนมาก
ครับ
อันนี้ อันนี้น่าจะได้สองเดือนแล้วนี่สายวอลดงซับ เลือดร้อยแม่พันธุ์
อ๋อ แม่พันธุ์เลือดร้อยนะพี่
ครับของนายกสมาคมแพะแกะประเทศไทย
จับ เนี่ยครับ มั่นใจสายพันธุ์ มั่นใจที่ไปที่มาได้ครับเนี่ย
นี่ครับผมถ่ายถ่ายตัวหัวเหลืองเนี่ยครับ นี่แม่หัวเหลืองแต่อันนี้แม่ เอฟ หนึ่ง ครับ
อ๋อ
เลือด พ่อเลือดร้อยผ่านพ่อเลือดร้อยมาครั้งหนึ่ง เอฟ หนึ่ง
นี่แม่จะเป็นหัวเหลือง
ครับแต่ว่า เอฟ หนึ่ง
ครับ เอฟ หนึ่ง
เอฟหนึ่ง ถือว่า เป็นลูกผสม เอฟ หนึ่ง แต่ว่าแม่เขาเป็นลูกผสมธรรมดา
อ๋อ ครับ
อันนี้เอาพ่อร้อยทับแม่เขามาลูกออกมา แล้วเอาพ่อร้อยทับอีกชั้นนี่คือพ่อเขาตัวนี้
ครับ
นี่นี่พ่อเขา
ครับ
กับแม่ตัวหัวเหลืองเมื่อกี้ครับ
อืม
อันนี้
นี่ครับ ลูกของแม่ตัวหัวเหลืองเมื่อกี้ครับ
ครับ
นี่
อันนี้ออกมาได้ประมาณ ไม่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับนี่
อ๋อ เนี่ย
นี่ครับ ดู นี่แหละครับ
โห
เพิ่งได้หกวันเจ็ดวันครับ
นี่แพ้หกเจ็ดวันเหรอพี่นี่
ครับ
โอ้โห
ออกยากมากต้องช่วยดึง
อ๋อ นะ นี่ที่ทาง อ่าพี่ชีพ พยายามอ่าแนะนำเกษตรกรที่บอกว่า
ครับ นี่แหละครับ
ไม่ต้องเกี่ยวกับสีแม่พันธุ์ใช่ไหมพี่
ครับครับใช่ครับ เพราะว่า จะยังไงก็ช่าง ถ้าพ่อเลือดร้อย ลูกออกมาก็จะสวย
ครับ
ครับ แล้วก็ความล่ำความหนา
ครับ
อันนี้คือแม่เป็น เอฟ หนึ่ง
อืม
อันนี้ตัวเขาก็เป็น เอฟ สอง
ครับ
ตัวนี้คือเป็นพ่อพันธุ์ เอฟ สอง
อืม
เป็นตัวผู้สามารถ ถ้าคนที่จะใช้พ่อลูกผสมก็สามารถทำเป็นพ่อพันธุ์ได้
อ๋อนี่ตัวสวย
อันนี้ ออกได้หกเจ็ดวัน
เนี่ย
อันเนี้ยแม่สองตัวนี้เป็นพี่น้องกัน
ครับ
เป็นฝาแฝดกัน
เป็นแฝดกัน
ครับแต่
อืม
แฝดพี่ได้ได้แฝด
อ๋อ
แฝดน้องได้ตัวเดียวคือตัวโน้น
ครับ
อันนี้ก็ออกไล่เลี่ยกันครับ ห้าหกวัน
อืม
นี่แหละครับ
<laughs> เนี่ยครับ
แต่ตัวนี้คอจะไม่ลึก คอจะติดแม่ อันนี้สี
อ๋อ
แต่ตัว ตัวโน้น
ตัวนั้นคอลึกเลย
คอลึกติดพ่อ ตัวนี้ถอดพ่อมาเลย
เนี่ย
ตัวนี้ถอดพ่อเขามา
ครับ
นี่แหละครับ คือจะให้ดูเป็นตัวอย่างครับ จาก
อ่า
ที่เป็นแม่ลูกผสมคือ พ่อเลือดร้อย
ครับ
ครับ แล้ว การขายเราก็จะขายได้ราคาดีกว่าพ่อลูกผสม
ครับ อืม
ถ้าแม่ลูกผสม พ่อลูกผสมเราก็ขายก็ ราคาก็จะได้น้อยครับ
ครับ อันนี้คือแม่ลูกผสมพ่อเลือดร้อยทับ
ครับ
เนี่ยครับผลผลิตออกมาก็ได้พ่อนะครับ
ครับ ถ้าเป็นตัวเมียก็หกเดือนนี้ก็เหยียบหมื่นแล้วครับ
อืมเนี่ยครับ
ถ้าหกเดือนนี้ก็ขั้นต่ำก็ แปดพันถึงหนึ่งหมื่นบาท
ครับ อืม
ถ้าหกเจ็ดเดือน
ครับ เนี่ยครับ อันนี้คือของดีที่
อ๋อ
ทางเพิ่มพูลทรัพย์ฟาร์มฝากไปให้พี่น้องเกษตรกร
ทำไว้ ครับ
คือตัวนี้คืออะไรนะพี่
อันนี้คือเป็นน้ำหมักครับ
น้ำหมัก
น้ำหมักจากลูกยอสุกบอระเพ็ด แล้วก็หนอนไตหยาก
ครับ
กากน้ำตาลแล้วก็เกลือ
ครับ
เพื่อที่ให้แพะกินจะได้เจริญอาหารกินเก่ง
อ๋อ
แพะที่สู้ผอมก็กรอก สักตัวละสิบซีซีสิบอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งกรอกอาทิตย์ละครั้งละครั้งเนี่ยเดี๋ยว
ครับ
ก็ลองลองดูว่ามันจะอาการจะดีขึ้นไหม
ครับผม
เพราะว่าตัวนี้ก็ไม่มีผลอะไรไม่มี เป็นพิษเป็นภัยอะไรครับ เป็นเหมือนเป็นยาบำรุงเลือดบำรุงร่างกาย
ครับ
ให้กับแพะได้
อ๋อครับผมวันนี้ได้ของดีไปฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับ